ณดินแดนอันห่างไกลแห่งหนึ่ง มีเมืองเมืองหนึ่งมีความสงบสุขเป็นอย่างมาก และณที่แห่งนั้นมีเจ้าชายที่มีชื่อว่าแทนนี่ และอัศวินข้างกายของเขาในอนาคตที่มีชื่อว่าอาเธอร์ไนท์ซึ่งทั้งสองคนได้เล่นกันในสวนแห่งหนึ่ง อาเธอร์ทำรุนแรงกับเจ้าชายแทนนี่เกินไปแล้วนะ ข้าต้องจับคนวิ่งช้าก็จับแล้วนี่ไง แค่ทำตามกติกาเท่านั้นเองนะ แต่เจ้าดูตั้งใจเล่นงานองค์ชายเป็นพิเศษเลยนะ เจ้าไม่ชอบเขาหรืออย่างไรกัน หรือว่ามีปัญหาอะไรกับพวกชนชั้นสูงอย่างนั้นเหรอ นี่พอเลยเจ้าเด็กใหม่ ข้าบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ข้ามาอยู่ที่นี่ ข้าไม่เคยพูดถึงเรื่องชนชั้นเลยสักคำเดียว ไนท์ทำหน้าดุไปหาคนที่พูดจาไม่เข้าหู ไม่ว่าแทนนี่จะเป็นองค์ชายหรือไม่ข้าก็จะปฏิบัติกับเขาเหมือนเดิม นอกจากนี้มันก็เป็นความต้องการของเจ้านั่นเองด้วย ฉะนั้นพวกเจ้าช่วยทำตามด้วยเถอะละ นายพูดถูกได้โปรดทำเหมือนข้าเป็นสามัญชนทั่วไปด้วยนะ <laughs> แทนนี่มองไปหาไนท์เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ยื่นมือไปช่วยแทนนี่ขึ้นมา พยุงตัวแทนนี่ขึ้นมา กูขอช่วยอื่นเถอะนะ กระทืบแทนนี่ซ้ำ ดึงแทนนี่ขึ้นมาแล้วกระทืบซ้ำ กลับไปเรียกช้อยก่อนหน้านี้ดีกว่ามั้ง ดึงแทนนี่ขึ้นมาแล้วกระทืบซ้ำอียา <laughs> โอเค กลับไปบทบาทต่อ นายทำอะไรนะ นายก็รู้นี่นะว่าฉันชอบให้นายกระทืบจุดนั้นมากที่สุดเลยนะ <laughs> ยื่นมือไปหาแทนนี่ องค์ชาย สายตาของคนรอบข้างเต็มไปด้วยความประทับใจ ท่านไม่ถือตัวเลยจริงๆ ช่างใจกว้างยิ่งนักองค์ชาย ข้าก็ดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่เรียกข้าว่าแทนนี่หรือแทนไม่ก็แทนนี่เฉยๆเถอะนะ องค์ชายแทนนี่ องค์ชาย เจ้าชาย บอกแล้วไงว่าไอ้ที่เรียกแทนนี่เฉยๆไงเล่า ใครบางคน เจ้าสอนแทนนี่ได้ดีนี่ ใครอีกคน แน่นอน เพราะข้าก็เคยถูกพ่อสอนมาแบบนั้นเช่นกัน ใครบางคน ถ้างั้นก็ขอให้พวกเจ้าใช้ลูกของข้าดีๆล่ะ อย่าให้เสียของซะก่อน ใครอีกคน <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว ใครอีกคน ข้าก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าจะทำตามสัญญานั้นมาตั้งถึง30 ปี เลยอะนะ <laughs> ไนแทนนี่โตขึ้นเจ้าอยากจะเป็นราชาของอาณาจักรนี้หรือเปล่า ข้าก็ต้องเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่านะ เสียงแทนนี่เบาจนแทบจะไม่ได้ยิน ข้าอยากเป็นของเจ้ามากกว่านี่ อะมึงพูดอะไรนะ มึงพูดว่าอะไรนะอะเอามึงว่าไงนะกำหมัดแม่งเลย เปล่าเปล่าข้าหมายถึงเจ้านะอาเธอร์ โตไปเจ้าอยากจะเป็นอะไรเหรอ ข้าอยากโตไปแล้วเป็นอัศวินข้างกายของเจ้ายังไงล่ะ ดีเลยไนท์เราจะได้อยู่ด้วยกัน ตลอดไป จบละ <laughs> เวลาหมดไปอ่านของจริงได้ที่ <laughs> เอาละ เอาละเอาใหม่ ในเมื่อเมื่อกี้ไปจบเร็วไปหน่อยงั้นเราก็มาเลือกอีกหัวข้อหนึ่งดีกว่าอ่ะมึงว่าไงนะพร้อมกับหมัดเปล่าเปล่าข้าก็หมายถึงเจ้านะอาเธอร์ โตไปเจ้าอยากจะเป็นอะไร <laughs> กูขอเป็นเลี้ยงเองกันดีกว่าว้าวว้าว หยอกหยอกไม่หรอกข้านะอยากจะเป็นอัศวินของเจ้ายังไงล่ะ <laughs> ฮ่ามุกแน่มุกจริงๆเลยข้าอยากจะเป็นอัศวินต่างหากล่ะไม่กูไม่อยากเป็นอัศวินโว้ย อัศวิน ข้าจะเป็นอัศวิน ข้าอยากเป็นอัศวินของเจ้านะอัศวินของเจ้าอ่ะไม่เป็นอัศวินได้ไม่ว่าไอเวนถ้าเป็นอัศวินจริงๆนะก็กูอยากเป็นลิงซะยังจะดีกว่า ขอวิวาทไปเป็นลิงแย่งของเสบียงมากินเองซะยังจะดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจแล้วกลายเป็นอัศวินเขาเลย <laughs> จบก็ได้ <laughs> มันควร ขอวิไว ขอวิไวไปเป็นลิงแล้วแย่งของเสบียงมากินเองซะจะดีกว่า ไม่นะไน ข้านึกว่าตลอดที่เวลาที่ผ่านมาเราเป็นเพื่อนกันซะอีก ถ้าเจ้าอยากจะเป็นลิงมากนักข้าจะให้เจ้ากินกล้วยของข้าเองนะ ทุกๆวันเลย จากนี้และตลอดไป แทนนี่ได้เอากล้วยออกมาและเลยจบแล้ว เย้ หมดซึ่งความทรมาน จบไวจริงเว้ย <laughs> เอาละเกมนี้ใช้เวลาสร้างไปแค่8ชั่วโมงเองนี่นะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เทคแคสด้วยที่ทำเกมนี้ออกมาให้พวกเราได้เล่นกันภายในเวลาเพียงแค่8ชั่วโมงถือว่าเขาเป็นคนที่ทำเกมเก่งมากเลยนะครับเนี่ยว้าวเอาล่ะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีใจบ๊ายบายจ้ะ เอา โลออนเนี่ยไหม